ก็จมได้ไง
มันอยู่ที่เขาเล่นมาเลยนะพี่หรอ
อยู่ที่เราเล่นแล้วอยู่ที่
อยู่ที่เขาปุ๊บ เวลาปุ๊บขึ้นก่อน
พูดถึงการเบสพูดถึงอย่างพี่ การเบสมั้ง
งัด ถ้ากระดิกไวมันก็จะติดไวเนาะ
มันอยู่ที่มันอยู่ที่ feeling
เอง
นี่หมายถึงการเบสมั้งพี่
ดีโด
ดีโด
ใส่ถ่านไงพี่ ใส่ถ่าน
โอ้ดีโดต้องใส่ทางครับ ถ้าดีโดใจไฟฟ้าไฟช็อต
พี่ผมยืมไปลองเมียหน่อยพี่
โอ้เป็นได้ไง
ของนี่ผมยืมมันเล่น
ตัว
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ฉีกหมด
เอาหมดละ
ดูตองทำหน้าเราห้อยตะกี้มันซอยเป็นปิดตุ๊กเป็นอย่าง
ซอยก้านนี่เลย
ปลารวมน้ำหนักสูงสุดนะครับสามรางวัลนะครับที่หนึ่งให้น้องนะครับเก้าหกสามห้า ที่สองเป็นไอเอสนะครับห้าเก้าสามศูนย์ ที่สามเป็นไอจิ๊บนะครับห้าห้าหกศูนย์ ต่อไปก็จะเป็นการม่วนงานสันเล่านะครับปิ้งย่างอย่างก็คงจะพร้อมเป็นบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็รบกวนไทยนักกีฬาไทยหูปหมู่เป็นที่ระทึกด้วยกันนะครับ
ดอกห้องดอกลาตี
อ๋อเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเก็บเหรียญนะครับเราจะหยอดเหรียญไปข้างล่าง ให้ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมเก็บเหรียญครับเดี๋ยวเราจะหยอดไป ทำยังไงก็ได้ครับให้เอาออกมา
ใช้ทางก่อน ลงมาถือข้างนี้
ไปไปไป ไปเร็วเร็วทำงานหน่อยเร็วทำงานหน่อย
ถือยังไงอ่ะ ไม่ไม่งัดข้างเนี่ย บอกให้ถือถือไป
ร้อนกับพี่
ว้าวมานิ้วไม่เอา
มือชีพไปชื่อ
เบาเบาเบา
เอาวางเลยเอาวางวาง
เออ
เออพี่ สังคม
เอาไอ้เอามาเอาหูลูกค้ามาทำพวงกุญแจเฉย
ถ้าเป็นคอใหญ่มัน นอกจากมันจะลึกนี่
ถ้ามันเก้าสิบแต่นะ
มันเก้าสิบนะมันจะได้งอนะ
ถ้าอาหารลงแล้วแตก
มัน
เก้าสิบลอยอย่างนี้มันแตก
ถ้าพี่พี่ปั้นอาหารให้มัน balance กับทุ่นนะ
อืม
ที่คอยศึกษาอย่างไรเหยื่อมันต้องลงมาเก้าสิบองศา
แต่ทุ่นมันต้องประคอง อันนี้
ทุนต้องทุนใหญ่
ต้องทุนใหญ่
ผมว่า
เข้าใจ
ทุนน้อย
คืออย่างบางทีเขาทุ่นเขามันเป็นทุ่น
ยาก
น้อยไงอย่างมันที่เป็นหางตัน แต่มันตัวตัวมันน้อย
โรงอาหารบางทีลอยไปมันแตก
มันแตก
มันจะเก้าสิบแต่มันจะแบบแตก
ตัวเราไปตั้งบ่อที่มันลึกๆ ไอ้บ่อตื้นๆเนี่ยมาอ่าน คือมันตั้งแต่บ่อลึกนี่กะเพื่อมันจะลงไปถึงแล้วมัน
นอกจากปั้นเหนียวๆนะ
ว่าแต่ว่าให้เคยสายหรอกมัน
ให้มันผมลงขนาดเลยนะเดือนเดียวได้เนี่ย อดแต่พี่
อดอยากตรวจเลือดบ้างเปล่าวะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าลดอดน้ำหนักนะอดอยากไว้เจ๊ เนี่ยนี่อดอยากว่าว่าเอ้ยมันต้องผอมหรอกไม่ได้ว่าอดน้ำหนักนะน้ำหนักนะอดอยากอดอยาก
ร้อยบุพาบานพร้อมพักร้อยสำนักประชันแข่งใจ มวนดอกไม้พรางพรายมาพองผ่านร้อยดอกงามเป็นตระการแย้มบานในดวงใจ ชูช่อธรรม สง่างามในนามศิลปิน มาสร้างงานศิลป์ชุบชีวิตมนุษย์ชาติสะอาดสดสวยด้วยบทเพลงแห่งสวรรค์ให้มาลัยฝากรักมอบใจพักร่วมกันจุดไฟความฝันพรางพลันประกายเพลิง มาเถิดพี่น้องร่วมร้องเพลงเพื่อ กลั่นจากเลือดเนื้อหยาดเหงื่อเราร้อนเราจะเร่งแนวรบไม่สยบม่อนวอนเริงระบำรำฟ้อนร้อยกรองกวีการ มารวมใจรักพร้อมพรักพลีชีวาดพังงาดอาถรรพ์สร้างตำนานตระการฟ้า แต่งเติมโลกศิลป์ให้ผ่องพินโสภาด้วยวิญญาณท้าทรนงเถิดคงธรรม